สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่าวชายออกมานอกสถานที่เนาะมาเบิ่งบ่าวชายสิมาเฮ็ดหยังพี่น้องอะอยู่ทางหลังอะมื้อนี้สิมาจัดเมนูเลือดแปลงเป็ดพี่น้องอ่าน้องชายกำลังคั่วเป็ดอยู่ทางหลังมากับบ่าวเล่บ่าวเล่ยังเมื่อเฮือนจักหน่อยสิมาใหม่อันนี้มาแล้วเฝ้าก็เห็นพ่อบ่มาโดดพี่น้องอยู่ทางหลังพวมเอ่ยปากหาพ่อบ่มาแล้ว
รถไฟโอ้เป็นคันกี่เนาะตึงตึงเนาะ
โอ้ พวมเว้าหาบ่าวเล่นี่พ่อบ่มาโดดเนาะโอ้ย
ฮะเฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังบ่าวเล่
เฮ็ดยังหันเฮ็ดยังหันสบายดีพี่น้อง
เอ้ย
วันนี้เฮาสิมากินหยังหวาสาย
เลือดแปลงเลือดแปลงพี่น้อง
เลือดแปลงเนาะ
หลังจากกินเฟอกินมีมาล้นเลยเด้ห่างหายกันโดดก็มาเลือดแปลงซักมื้อนี้นี่พี่น้องน้องชายกำลังคั่วเป็ดสามคนในมื้อนี้พี่น้องมีบ่าวเล่มีน้องนุ่นแต่ก็บ่าวชาย
น้องนุ่นหน่อยช่วยเอกเอก
หนุ่มน้อยซอยเอ็กเอ็กสายยาพี่น้องเอ้ยมันจะเกินนะนะ
เด้อพี่น้องกินเลือดแปลงพี่น้องมื้อนี้แซ่บได้พี่น้อง
ยังบ่ทันได้กิน
อยู่ไฮ่อยู่นาโอ้แม่นอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ
สามคนพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆโลดได้สูตรบ่าวชายอีกแล้วพี่น้องผ่านมาก็บ่เคยกราบเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้พี่น้องว่าสิสมใจปรารถนาอยู่บ่เนาะ
นะเท่าไหร่นี่นุช
สี่มา
นะโคตรหน้าจอนี่
บ่มี
ตอนนี้กำลังคั่วสิเอาหนังเอาหยังมันไปซอยมาเฮ็ดเลือดแปลง
ปุ่มมันตาย กดปุ่มอันนั้นแน่หน้าจอ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลือดบ่าวชายปาดเอาเลือดไปเรียบร้อยพี่น้อง
เอาออกเลือดออกมาออกก่อน
ตอนปาดเอาเลือด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโอ้มืดมืด
เป็นหนาบอลลี่บอหนาแดดำดำ
มืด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 นี่มาเบิ่งเลือดเป็ดเฮาพี่น้องกามก่อนนะบ่จักแน่พี่น้องบ่าวชายจัดการเรียบร้อย สามหาสามหาพี่น้องสูตรนี่ สามหาสี่หกอัน
กูดู
กกดูแล้วสี่หกนะ ไปเฮ็ดยังวะเลย
ฮะเสื้อมอสปอร์ต
เสียมฮอตสปอร์ต งมไปก่อนพี่น้อง
มียาสูบไฟฟ้าขายเด้อพี่น้อง
มันสิตอม นี่เป็นเฮือนอยู่สวนเนาะ สวน บรรยากาศดีพี่น้องลมเย็นช่วยๆ อยู่คนเดียวก็วังเวงแหน่จักหน่อย
เอาพี่เอาพี่
เอาอยู่นี่ก็ได้นี่ เดี๋ยวคั่วเป็ดก่อนจักหน่อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ใช่ว่าไปติ หัว พี่น้อง ซอยเฮาสิเฮ็ดเลือดแปลงเนาะเฮาคั่วแล้วแหละพี่น้อง
เออ
เอ้เซฟ
เซฟเซฟ
ปิ้งปิ้ง โอ้ไก่ง่วงพี่น้องมันหัวควันบางนึงนี่เลิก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 อยู่ โอ้ โอ้ เฮ็ดเลือดแป้งก็เป็นบ่ไก่ง่วงเคยเห็นก็เฮ็ดบ่ว่าเลย
เห็นอยู่
แซ่บอยู่บ่จะเคยกินบ่
เนี่ย จะน้อยต่อเนาะล่ะ
อืม
จะน้อยต่อขึ้นเนาะ
บ่าวเล่สายเย็น
มาได้พี่น้อง สิว่าบ่เอิ้นได้พี่น้องไง
บ่าวซ้ายเอือบแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งตัวบ่าวซ้ายเอือบสูตรบ่าวซ้ายมื้อนี้ เอือบกับสูตรบ่าวซ้ายนี่ ถ้าแต่ไฟมัน ถ่านมันติดเลยสิปิ้งพี่น้อง ใส่ขิงขิงไข่ผักเทียมหมักพริก เกลือปลาแดกเป็นนัวผักหอมโอ้บ่แม่น เกลือปลาแดกเป็นนัวแล้วก็ หมักพริกนี่ น้ำตาลโอ้ยคือแซ่บคักอยู่ดอกพี่น้อง เลือดแป้งนี่ก็บ่าวซ้ายนี่สิเฮ็ดเพราะว่าในนี่ก็มีแต่บ่าวซ้ายเฮ็ดเป็นผู้เดียว เฮ็ดก็บ่กล้า ไก่ง่วงหัวควันยังว่าไป
เอาว่าใส่
หัวควันเลยนี่พี่น้อง ไฟเฮา กำลังสิติดทุเรียนน่าสิใส่เลือดแป้งพี่น้องผักหอม สุดยอดแล้วนะมื้อนี้ สามสี่คน
ตอนนี้เฮากับซื้อกระทะย่างมากเนาะพี่น้อง
แซ่บๆ
เฮาสิไปขัว สีนเฮ็ดเดือดแปลงเนาะพี่น้องสีนเป็ด
ขัวใส่อันนั้นนะเคยขัวบ่
ขัวใส่
ใส่ หอมบัวหน่อยหนึ่ง
อ๋อเคยขัวใส่ติดใจ
โอ้ย
น้ำเสียบมา
จะเอาหนังจะเอาหนังมันลงก่อนเด้อ ให้น้ำมันมันออกก็จึงเอาสีมันลงตามหลัง
ได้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 
แม่นไป
ใส่ข้างนอกหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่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 ต้องใส่หยัง
บ่ใส่ บ่ต้องใส่หยังใส่แต่ใจเนาะ
ใส่แต่หม้อ
สีน้ำยังพอ
เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ใส่แต่ใจ ใจซำไรวะใจฮะใหญ่ซำไร
ใหญ่อยู่ผู้สาวเขาได้สี่คน
ฮันแน่
น้องบ่าวซ้ายแล้ว กำลังขัวเนาะสิเฮ็ด
ว่าซีนเทเลือดแป้งพี่น้องเฮ้ยโอ้เครื่องในซีน ใส่ตับไตใส่พุงอยู่ในนี่เบิด โอ้ขนาดว่าต้นแดวยังเป็นตะกินนะ สุดยอด
แพ็คเขาใหญ่ ใส่ได้ปกติได้นะ
เฮาขัวเฮาบ่ได้ใส่หยังไงพี่น้อง ขัวธรรมดา ขัวให้มันสุก
เป็นตึ้ง เป็นเสียแบบบ่เอาหยังมีใช้ทางนี้ หลาย
โอ้พี่น้อง
หลาย
คัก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 เหมือนคักแล้วแน่นอน
เป็นสีมันก่อน มันมาก
ว่าสะ มาได้จะว่าคนเชียดเลือดแป้งกามอยู่ว่าเหมือนใน
กะ พอดีแซ่บนะตัวซั่น ผมมักตัวส่ำนี้แหละครับ
นี่พี่น้อง
พี่น้อง
ตอนนี้เฮากะข้างแตกเนาะพี่น้องบาวลี่ผ้าต้นตำต้นบักยุ ข้างแตกก็หมอก เจ้าของต้นมือผลบาวลี่ผ้าเห็ดโอ้ บาวลี่ก็เสียเงิน สี่ห้าล้านเนาะ
เงินจะไปหาที่เยอะได้บ่
แว่น แว่นแว่นรถใหญ่เพิ่นแตกเนาะพี่น้อง โอ้บ่ได้บ่ได้บัดนี้ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อขับรถขับลา
นี่
เป็นห่วงมันยังดอก พอแล้ว
อยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศอยู่สวน คนรวยเขามาเฮ็ดสวนเนี่ยนี่นะพี่น้องเอ้ย สวนคนถูกเกลือเฮ็ดแต่เที่ยงหน้า
ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นแค่เด็กเป่าสวนบ่เป็นเจ้าของหรอ
อ่าถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะแล้วก็ฮอดกันตอนการปีกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอย่างซะ นี่
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดขนาดบ่ทันสุก
อ้าว ขาเป็ดสองตัวคือเห็นอันนั้นตีนเป็ดแต่แต่สองตีน
ตัวเดียว
เอาบ่าวซ้ายบ่าวซ้ายเห็นแล้วบ่าวซ้ายดักตีนมันไปแล้ว อ่ะหยอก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 
กินดิบบ่
โอ้พี่น้อง
นี่นี่มามาหาไป
เอาเอาน้ำมาเนี่ยมือ
อันเนาะพี่น้องตอนนี้
เซฟเซฟ
เข้ากับปิ้งเป็ดเนาะพี่น้อง
อืมข้างจะเป็นยังไง
ข้างข่อยวะ แทกข้างอยู่รักมา
อยู่ใส่
อยู่แถว
บ่
เมืองพนมพ
โอ้ โอ้
พี่น้องเฮาสิเฮ็ดเลือดแป้งหลังจากเฮาคั่วแล้วเนาะเฮาสิมายายใส่ตาดให้มันเย็น
เฮ็ด ใส่ตาเดียวด้วยเนาะ
ตาเดียวเลยตาเดียวเลยเฮาสิโหยตัวดินเลยสูตรบ่าวไส้ฟังเลย
ตาเดียวเลย อ๋อ
ฟังตัวดินเลยนะแบบบ่ใส่เลือดแล้วจึงโหยน้ำหนัง ฟังก่อนโอ้ถาดมักใจพี่น้องเอ้ย
โอ้พังก่อนวะเนี่ย
ฟังสูตร
บ่ได้ทุบเลยยังตำยัง
บ่เอ้ยบ่มีทูบดอกสูตรนี่
ทุบบ่ได้แสบเลยเนาะ
อืม สิพี่น้องเนี่ยเฮาทาเลือดมันเย็นเนี่ยเฮาสิมาโอ้ เราพีดเด้อพี่น้อง ถ้าทาซีนมันเย็นเนี่ยเฮาสิปรุงเลือดมาเทใส่มันกะ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ อ่าพี่น้องติดตามน้องกันไปเรื่อยๆยาวๆไปยาวพี่พี่น้องเลือดเฮาสิมาเฮ็ดใส่สามหาสามหาสูตรบาซ่า เดี๋ยวหาหาถ้วยมาพองก่อน
แบบ
เนาะ ใส่จองเฮาบ่มีบ่นี่ น้ำเฮาเย็นบ่ตอน น้ำคืออุ่นๆอยู่
ได้ด้วยดู
อืม แล้วแล้วพี่น้อง
อยู่ใส่น้ำยา
บ่บ่ หาหาจองก่อนแป๊บนึง
บาสายยังหาจองพี่น้อง
เออไป แก้วละว่า แก้วละว่า
บ่มีจองแบบนี้
เอากี่กี่ข้างออกมาก่อนนะ
ขี้เอาดิ จองหมูมีพี่น้องแน่พี่น้องมาเบิ่งภาษาเฉียดสูตรภาษาได้นี่ สูตรไผต่างกันแล้วเด้อบ่ว่ากันพี่น้องไปมี เนี่ยอะไรก็แนะนำมานี่ ใส่เป็นงัวน้อยหนึงพี่น้องเพื่อความอร่อยเสียบสอยโซฟา ใส่เข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เนี่ยเฮาสิพองกันพี่น้อง
จะใส่ขนมบ่บาสาย
บ่บ่
ใส่เป็นนัวบ่ผงนัว
อืม เลือดแดงคุณคากะลีเลย ตีให้เป็นนัวมันแตกให้เลือดมันเข้ากันก่อนจักแป๊บหนึงเนาะ เบิ่ง ใส่ถ้วยเอาเนาะ
ถ้าต้องจอดอีกถ้าต้องหาเนี่ยมาใส่ ถ้าใส่หากามาถูก
เฮาสิพองนะเฮาสิเอาน้ำมาใส่เนาะ อืม ใส่หนึ่ง สิน้ำใส่สอง เดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่ก่อนเนาะ
อ่ะอาหารตัวนี้เดี๋ยวเป็นยัง
ตัวหันมันตากแดดมันยังอุ่นน่ะนะ
อ๋อ
ปานปานนี่เหรอ แต่เขาเห็นขาย
สูตรภาษาจะอร่อยไหมเนี่ย ดุดุดุหนึ่ง สอง สิกามก่อนนะเว้ยโอ้
คือสิแบบว่าใส่ด้วยขามเลยกินด้วยเนาะ มันเป็นสูตรทาหมูที่ตัวนี้
บ่บ่บ่ ชิมก่อนหน่อยหนึง เติมน้ำอีกหน่อยหนึงพี่น้อง โอ้กามน้ำบวงเลยเว้ย กระตาดใหญ่กว่าเดือด กามอยู่ดิ เอาพี่น้องเดี๋ยวมันลุ้นกัน
กามเลยตัวนี้
กามเลยเด้อ กามไว้เนาะ โอ้ยพี่น้องกามเลยเด้อ น้ำได้พอเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ กามเซ้ยครั้งแรกในชีวิตเลือดแป้งว่าสายที่เฮ็ดกามหลังจากเบิดเป็ดไปสิบกว่าโต กำลังมากามเอ้ย สิบแซ่บโดนมือนี้พี่น้องถาดบักใหญ่เป่งๆเด้อเออ ถึงใจถึงอารมณ์แน่นอนพวกโอ้ยความจมบ่ติง ปีงเฮายังบ่ทันสุกพี่น้องเฮาสิทาปีงบ่เลยเฮาสิจวดเลย
ตรวจได้แล้ว
จวดเลยเด้อเนาะเอาบวงเอาบวงมา บาวเล่ได้ซีมซีมือบาวซ้ายแล้วมื้อนี้ ตอนที่ยิดก็คิดในใจอยู่ว่าสิบ่กราบ
อืม
กราบเซ้ย
กะกะชูสามหานี่มันกามบ่
อืม
ตามเขาว่าเลย
หลังจากบาวซ้ายทดลองมาเบิดเป็ดเป็นสิบกว่าตัว ผ่านมาบ่กราบพี่น้องนี่ครั้งแรกที่บาวซ้ายเฮ็ดกราบตบมือให้แหน่ตบมือให้แหน่ตบมือให้แหน่
ตบบ่ได้เจ็บแขน
เอาเอา อู้พี่น้องแต่แซ่บขนาดนี้ผักแกมเฮาก็บ่มีหมักถั่วเนาะมีแต่อันนั้นหมักนาวเลยหมักนาว ผักหอมป่นสลัดพี่น้องแกมโอ้ย อ่านักเลงสตอรี่นี่ ติดตามนำกันไปเรื่อยๆนี่มันแน่นอนมื้อนี้พี่น้อง
มาบ่ได้มาพ่อใหญ่เอาวะพ่อใหญ่
มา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  บาเล่คำใหญ่ๆเด้อเด้อบาเล่เด้อ มีมักนาวเนี่ย
อุ้ยบ่ได้เฮ้ย
ไปวะ
แตกหนึ่งพี่น้องถ้วยเอา
นั่ง
มักนาวมักนาวบาเล่ โอ้ คุยกับปีตีพีก อืม โอ้แสบแสบเอา โอ้
เอาบ่ซื้อก่อน
บาเล่แสบบ่บาเล่
แล้ว
อืม ป้าบกายโอ้ ทางตรงไม่ต้องอ้อมหันขางอย่างที่จังหน่อยหนึ่งเอาไหมเอาไหม โอ้วาวเล่แสบแห้งเว้ยสูตรวาวซ่ายพี่น้องเอ้ยเกือบกับสูตรวาวซ่ายมือนี่ จามเซย ตัวแสบขนาด ตัวแสบขนาดมีข้าวมากินน้ำอีก
ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มามามาลามา มานั่งมา
มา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 เอามักนาวมาฝากนี่ฮักข่อยนะ
มา
เบิ่งพี่น้องบ่าวซ้ายสิซีมว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ
บาวดี้ชิมไปแล้วสองคำพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาด
โอ้สาม สามมาพี่น้องมา คำบ่าวซ้ายเฮ้เฮ้มาเบิ่งโอ้ยกามจบเจือ มาแต่บ่กามตกใจเบิดย่านหมู่บ่ให้เฮ็ดเทื่อหน้า โอ้พี่น้อง ครับใหญ่ๆเลยได้นี่ มีพริกคุยกับปีไปถาโอ้ยเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อทางตรงไม่ต้องอ้อม
ปาบก็ให้
นี่พี่น้อง
อืม
อ่าบาวนุช <laughs> ข้างข้างเป็นยังไงข้าง อ๋อ อายุจอกได้บ่าวละ
อืมพี่น้อง
อืม อ๋อ
ค่ะนะ
อืม
อืมเบิดหน่วยเลย
อืมเอาบ่าวละยุกจอกกันอ๋อ
นะมะอีกครับหนึ่ง
เอามาหาบ่าวใส่ก่อนวันนี้
ครั้งแรกที่เฮ็ดเลือดแปลงกามปกติเป็นแต่สุกเลย โอ้ พักเข้าไปเยอะ
กินแบบบ่อยากรอถาม
โอ้พี่น้องผ่านไป สองสามนาที ครึ่งเลย ปีกเขายังสุกสาแน่เนาะปีกเขา
ตุกตุกตุก
เอา เออโอ้ยขอโทษขออภัยเอื้อมแห้งไปหน่อย โอ้ลมเย็นสบายดีขนาดพี่น้องเลย เอาเอาดิป้าบเข้าไป โอ้ย คัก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  โอ้พี่น้อง มับเข้าให้ กรอบปะ เบิ้งจิ้มก่อนเช็คก่อน ชี้มือตัวเอง พี่น้อง อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บริทีมมาหน้าเขาบริทีมมาหน้า
อืม เกินฟักสาวปนกันบ่ฮู้หรอกว่าตอนไหนเป็นตอนใด อืมแซ่บเว้ย ปิ้งปิ้ง มื้อนี้สองเมนูพี่น้องเลือดแป้งเลยกับปิ้ง เฮ็ดหลายอย่างหลายบ่ไหวขี้คร้าน บ่มีผู้สาวมาเฮ็ดให้ เฮ็ดกินเอง
ขายมาเป็นเอียบเนาะ
จานหนึ่งเท่าไหร่ให้หยัง
งานที่หาซิบบ่เนี่ยกว่าวะ
พี่มันว่าแซ่บอยู่ว่าซาเด้ชี้มือข่อย
มันแซ่บอะนะ
ทำไมชิไปไหล
อืม
อะไรเนี่ย จานนี้มันคือพอจะได้ พอได้กาวาอยู่ในไทยใหญ่
โอ้บาเด้เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือบ่าวแม็กอยู่เลย มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เลยว่า คู่จักกับบ่าวแม็กว่าคือหน้าคล้ายๆกัน
เบานะ
นี่พี่น้อง
อืม สุดยอด
ครับครับครับ แขกทุกคนเห็ด อันนี้
สี่คนมื้อนี้พี่น้องจำสิกิน มันอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ
อยากคือใบ
มันไกลบ้านแน่เขาก็บ่อยากมานำ
คือวะ
อยากคือคือนี่
คือวะ
อยากคือ
สวน
นี่
คือนะ
ปลูกบักพร้าวครับ
เอฟซีมาอีกแล้วมาคือวาแม็ก เอฟซี
อืม
บางคนคือวาแม็กพี่น้อง
ไปหาสาวพ่อลงมาจากเจ้าผู้ใดผัวข่อยแล้วสิบ่ะ
เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาไม่กินแต่เอามาสนใจลูกเมียอันไหน
อื ม สุดยอด <laughs> โอ้พี่น้องแซ่บแห้งมื้อนี้เบิดเด้อปิ้งเป็ด โอ้มาได้เปิดวิทยุลังเอือเอืออยู่ พี่น้อง เบิดเลยปิ้งเป็ดเลือดแป้งก็บ่ยั่งเลยมื้อนี้แซ่บคักเนาะ
แซ่
แซ่บบ่
บ มันแซ่บอะนะ
คลิปนี้ฝากไว้เพียงซ้ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย